การป้องกันการทุจริตสิงหาคม สามสองศูนย์สามหก สามหน่วยกิต ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสกรระดับอำเภอบ้านเหลื่อม การป้องกันการทุจริตมีสี่บทเรียน บทที่หนึ่ง การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับส่วนร่วม บทที่สองผลประโยชน์ส่วนรวมความไม่ละอายไม่ทนต่อการทุจริต บทที่สามสตรอง จิตพองต้านการทุจริต บทที่สี่พลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม บทที่หนึ่งการคิดแยกแยะ ระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมแยกเป็นห้าเรื่อง ขอบข่ายเนื้อหา เรื่องที่หนึ่งสาเหตุของการทุจริตและทิศทางการป้องกัน และการทุจริตในประเทศไทย เรื่องที่สองทฤษฎีความหมายและรูปแบบของการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม เรื่องที่สามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม เรื่องที่สี่การคิดเป็น เรื่องที่ห้าบทบาทของรัฐเร็วถี่ของรัฐที่ที่เที่ยวรับการป้องกันปราบปรามเกี่ยวกับการทอนกับการทุจริต สาเหตุของการทุจริตในประเทศไทย หนึ่ง มีกฎหมายระเบียบหรือในประเทศไทยข้อกำหนดจำนวนมากมีความซับซ้อนคลุมเครือเลือกปฏิบัติเป็นความลับหรือไม่โปร่งใส สอง มีสถานการณ์โอกาส หรือมีกฎระเบียบต่างๆที่นำไปสู่การทุจริตได้ สาม กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมไม่มีความเข้มแข็งตลอดจนการพัฒนาไม่ทันสมัย ทิศทางการป้องกันการทุจริต หนึ่ง กำหนดเนื้อหารัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่โปร่งใส สอง กำหนด สาม ยุทธศาสตร์เสริมสร้างสังคมธรรมาภิบาลการปราบปรามให้มีประสิทธิภาพ สาม ยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริตระยะที่สาม สาเหตุของการทุจริต มีกฎหมายระเบียบหรือข้อกำหนดจำนวนมากมีความซับซ้อนคลุมเครือเลือกปฏิบัติเป็นความลับหรือไม่โปร่งใส มีสถานการณ์โอกาส หรือมีกฎระเบียบต่างๆที่นำไปสู่การทุจริตได้ กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมไม่มีความเข้มแข็งตลอดจนการพัฒนาไม่ทันสมัย ทิศทางการป้องกันการทุจริตในประเทศไทย กำหนดให้มียุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาสามยุทธศาสตร์ประกอบด้วย ยุทธศาสตร์การปลูกฝังคนไทยไม่โกง เพื่อปฏิรูปคน ได้มีจิตสำนึกและสร้างพลังร่วมเพื่อแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ยุทธศาสตร์การปิงกันด้วยการเสริมสร้างสังคมธรรมาภิบาลเพื่อปฏิรูปติรูประบบและองค์กรเพื่อสร้างธรรมาภิบาลในทุกภาคส่วน ยุทธศาสตร์การปราบปรามเพื่อปฏิรูประบบและกระบวนการจัดการต่อกรณีการทุจริตคอร์รัปชันให้มีประสิทธิภาพ ทิศทางการป้องกันการทุจริตในประเทศไทย กำหนดให้มีในเดนประเทศใหญ่สู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งอื่นแต่เลิน สี่จุดศูนย์ เป็นโผล่ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวคิดหลักในการบริหารประเทศถอดหลักออกมาเป็นสองยุทธศาสตร์สำคัญคือการสร้างความเข้มแข็งจากภายในการเชื่อมโยงกับประชาคมโลกในยุทธศาสตร์การสร้างความเข้มแข็งจากภายใน ตะแลน สี่จุดศูนย์ เน้นการปรับเปลี่ยนสี่ทิศทาง และเน้นการพัฒนาที่สมดุล เรื่องที่สองทฤษฎีความหมายและรูปแบบของการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม ทฤษฎีอุปถัมภ์ซึ่งมีความสัมพันธ์ในลักษณะการพึ่งพาอาศัยในความเท่าเทียมกันโดยต่าง ฝ่ายต่างมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนความสัมพันธ์พันนั้นคืออีกฝ่ายหนึ่งมีอำนาจทำให้เกิดพวกพ้องในองค์กรทำให้ง่ายต่อการเกิดการทุจริต และการกระทำที่มิชอบและยากต่อการตรวจสอบ ทฤษฎีการทุจริตมีปัจจัยสามประการ คือ ความซื่อสัตย์เมื่อมนุษย์มีความต้องการความโลภแม้ถูกบังคับด้วยจริยธรรมคุณธรรมและบ่ทองโทษทางกฎหมายก็ตามความจำเป็นทางเศรษฐกิจธกิจมีส่วนลักดับให้บุคคลที่จะกระทำความผิดเพื่อให้ตนเองอยู่รอด โอกาสที่เย้ายวนต่อการทุจริตย่อมกระตุ้นให้เกิดทุจริตได้ง่ายขึ้น การจูงใจเป็นมูลเหตุให้บุคคลตัดสินใจกระทำการทุจริตเช่นปัญหาทางการเงิน ประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม การขัดกันของผลประโยชน์คือสถานการณ์ที่บุคคลผู้ดำรงตำแหน่งที่ไว้วางใจเกิดความขัดแย้งขึ้นระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ทับซ้อนเกิดขึ้นอาจส่งผลให้เกิดความไม่ไว้วางใจ ประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม รูปแบบของการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม จำแนกรูปแบบได้ออกเป็นสิบรูปแบบ คือ การรับผลประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของขวัญการลดราคาได้ส่งผลให้การตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ของรัฐในการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ การทำธุรกิจกับตนองค์หรือเป็นคู่สัญญาเป็นการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยเฉพาะผู้มีอำนาจในการตัดสินใจเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในสัญญาที่ทำกับหน่วยงานที่คนสิ่งกัดหรือเป็นเป็นเหงื่อญาติ การทำงานหลังจากออกจากตำแหน่งหน้าที่สาธารณะหรือหลังเกษียณ การทำงานพิเศษ การรู้ข้อมูลภายใน การใช้ทรัพย์สินของราชการเพื่อประโยชน์ส่วนตน การนำโครงการสาธารณะลงในเขตเลือกตั้งเพื่อประโยชน์ในทางการเมือง การใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์แก่เครือญาติหรือพวกพ้องหรืออาจเรียกว่าระบบอุปถัมภ์พิเศษ การใช้อิทธิพลเข้าไปมีผลต่อการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานของรัฐอื่น โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ตำแหน่งหน้าที่ร่มขู่ผู้ได้บังกับกับกัญชาให้หยุดทำการตรวจสอบบริษัทของเครือญาติของตน การขัดกันแห่งผลประโยชน์สำวนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมประบาทอื่นๆ เช่น การเดินทางไปราชการต่างจังหวัดโดยไม่คำนึงถึงจำนวนคนอย่างเหมาะสม เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติไม่ใช้เวลาในราชการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ เพราะสามารถเบิกเงิน งบประมาณคำตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการได้ เรื่องที่สาม กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หมวด เก้า การขัดกันแห่งผลประโยชน์ คือ ไม่ดำรงตำแหน่งหรือหน้าที่ในหน่วยงานราชการ หรือรัฐรัฐวิสาหกิจหรือตำแหน่งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ไม่รับเงินหรือประโยชน์ใดๆจากหน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจเป็นพิเศษนอกเหนือไปจากที่หน่วยงานราชการกำหนด ไม่กระทำการใดๆไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมอันเป็นการขัดขวาง หรือแทรกแซงการใช้สิทธิหรือเสรีภาพของหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชน โดยมิชอบ เรื่องที่สี่ การคิดเป็น จากแผนภูมิดังกล่าวนี้ จะเห็นว่ากระบวนการคิดเป็นจะต้องมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ประกอบด้วยการคิดวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลประมาณหลาง ข้อมูลที่นำมาประกอบการคิดการวิเคราะห์ ต่างๆต้องหลากหลายเพียงพอครอบคลุมอย่างน้อย สามด้านคือข้อมูลทางวิชาการข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง และข้อมูลเกี่ยวกับสังคม และสิ่งแวดล้อมผู้เรียนเป็นคนสำคัญในการเรียนรู้ครู เป็นผู้จัดโอสและอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ เรียนรู้จากวิถีชีวิตจากธรรมชาติ และภูมิปัญญาจากประสบการณ์และปฏิบัติจริง จึงเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ตลอดชีวิต กระบวนการเรียนรู้เป็นระบบเปิดกว้างรับฟังความคิดของผู้อื่น และยอมรับความเป็นมนุษย์ที่ศรัทธาในความแตกต่างระหว่างบุคคล เช่นวิธีการอภิปรายถกแถลงหรือเสวนา กระบวนการคิดเป็นนั้นเมื่อมีการตัดสินใจลงมือปฏิบัติแล้ว จะเกิดความพอใจมีความสุข แต่ถ้าลงมือปฏิบัติ แล้วยังไม่พอใจอาระให้ทบทวนการตัดสินใจใหม่ จนกว่าจะพอใจในการแก้ปัญหานั้น ไม่นำความสัมพันธ์ส่วนตัวมาประกอบการใช้ดุลยพินิจในการตัดสินการแก้ไขปัญหา ไม่ใช่เวลาราชการเงินทรัพย์สินบุคลากรเพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือผู้อื่น ไม่กระทำการใดให้เกิดความเคลือบแคลงหรือสงสัยในการปฏิบัติราชการ รัฐต้องเปิดเผยข้อมูลหรือข่าวสารเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้สะดวก รัฐต้องส่งเสริมสนับสนุน และให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับการพละประพฤติมิชอบในภาครัฐและภาคเอกชน การทุจริตต่อหน้าที่หมายถึงการใช้อำนาจที่ได้รับมาหรือการใช้ทรัพย์สินที่มีอยู่ในทางมิชอบ เพื่อประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัวซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อประโยชน์ของผู้อื่น การทุจริตมีสองประเภท คือ การทุจริตโดยข้าราชการหมายถึงการกระทำที่มีการใช้หน่วยงานราชการเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากการปฏิบัติงานของหน่วยงานนั้นๆมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม การทุจริตโดยนักการเมืองหมายถึงการหน่วยงานของทางราชการ โดยประการหารเมืองการเสวงหาผลประโยชน์ในทางการเงินมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมเช่นการทุจริตในการประมูลโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ และมีการเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์ต่างๆจากภาคเอกชน เป็นต้น การสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตเป็นการปรับเปลี่ยนสภาพสังคมให้เกิดภาวะ ที่ไม่ทนต่อการทุจริต โดยเริ่มแต่กระบวนการกล่อมเกลาทางสังคมไปทุกช่วงวัยเพื่อสร้างวัฒนธรรมต่อต้านการทุจริตและปลูกฝัง ความพอเพียงมีวินัยซื่อสัตย์สุจริต ความเป็นพลเมืองดีมีจิตสาธารณะ เพื่อเด็กเยาวชนผู้ใหญ่เกิดพฤติกรรมที่ละอายต่อการกระทำความผิดการไม่ยอมรับ และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ขอจบการเรียนการสอนวิชา การป้องกันการทุจริตบทที่หนึ่ง ส.